สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามารับชมหัวเลสหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ปี 2564 นะครับ ปี 2564 มา ให้รับชมกันนะฮะรายการสวยๆอีกหนึ่งรายการที่วัยรุ่นพระใหม่ ควรน่าจะเก็บนะครับไม่ควรพลาดนะรายการนี้ แกะออกจากกรอบมาเหมือนกันนะครับกรอบเขาขึ้นเขียวนะ โอ้โหรายการนี้เป็นยาส้มสมใจนึกสมใจปรารถนาพี่น้องเอ้ยดูนะครับรายการสวยๆนะฮะหัวเลสหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะพี่นะ ดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ นี่ไง ด้านหลังนะครับเป็นนะเศรษฐี239เลขโค้ด239นะฮะโอ้โห รายการนี้ปวดร้าวกระดองใจ บอกว่าสวยจริงนะยาส้มนะฮะ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 นะฮะโอ้โห นะเศรษฐีเป็นหัวเลดยาส้มสวยๆนะฮะรายการนี้บอกเลยว่าไม่เก็บ ตอนนี้ ถือว่าพลาด อนาคตนี้ ไปได้ยาวๆเลยนะฮะรายการนี้โอ้โหยาส้มนะพี่นะดูนะครับ ดูใบหน้าของหลวงพ่อนะฮะดูไก่ดวงตาชัดเจนนะฮะโอ้โห หางเดียวแหลม นะครับ รายการนี้บอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวจ้าโอ้โหนะเศรษฐีนะเศรษฐีขอให้เป็นเศรษฐีนะฮะ ยาส้ม ดูนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ดูไก่นะฮะ ไก่มากล้องไม่โฟกัสดวงตาชัดเจนนะโอ้โหอยากจะส่องให้ดูเหลือเกินนะฮะ แต่ว่ากล้องไม่ค่อยดีนะฮะดูแบบนี้ชัดกว่านะครับ เลขโค้ด run number 239ด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ดูขอบนะครับ รายละเอียดด้านข้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะโอ้โห นะครับ ฝากช่องวัยรุ่นผ้าใหม่ด้วยนะครับฝากติดตามช่องวัยรุ่นผ้าใหม่มีหลายรายการมาให้เลือกมาให้รับชม เดี๋ยวจะทยอยจัดให้ดูทีละรายการสนใจรายการไหนถ้ายังอยู่ ทักมาคุยกัน 0614301993 นะพี่นะ รายการไหนหลุดประมูล ถ้ายังเหลือ แบ่งปันให้ทุกรายการแน่นอนนะฮะวัยรุ่นผ้าใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้ทันคลิปใหม่ๆอาจจะเจอรายการที่ถูกอกถูกใจอยากจะเก็บ ก็จะทันเพื่อนฝูงนะฮะโอ้โห วันนี้ก็มี2วันนี้ก็บ่ายๆเดี๋ยวส่งของให้ประมาณ10กว่ากล่องนะฮะ10กว่ารายการ เดินทางไปหลายจังหวัดมากเลย ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เช่าหากันนะครับ วัยรุ่นผ้าใหม่ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมปี 2564 เป็นหัวเลสยาส้มนะฮะ เลขโค้ด run number 239นะครับสวยๆนะฮะโอ้โห โอเคนะครับไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ